ณ หมู่บ้านในป่าแห่งหนึ่ง ซึ่งมีธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ ไปด้วยสัตว์ป่า พืชผัก และผลไม้นานาชนิด ได้มีชนเผ่ามันนิชนเผ่าหนึ่งอาศัยอยู่ประมาณ 4-5 หลัง มีทั้งเด็กและผู้ใหญ่ ซึ่งเด็กๆในหมู่บ้านได้ใช้ชีวิตตามแบบวิถีของชนเผ่าในการดำรงชีวิต ในแต่ละวันจะมีการเที่ยวเล่น ช่วยพ่อแม่หาของป่า ต้องพบเจอเหตุการณ์ต่างๆมากมาย และเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุได้ง่าย เฮ้ย นั่นนายเป็นอะไร เราก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่รู้สึกเหมือนจะไม่สบาย งั้นเราลองไปฟังวิธีการรักษาจากพี่ๆดูไหม เอาสิ พี่มาแล้ว เราไปฟังวิธีการรักษาทั้งสองแบบกัน 1. การรักษาแบบวิธีชนเผ่า 2. การรักษาโดยวิธีสมัยใหม่ การรักษาแบบวิธีโดยชนเผ่านั้นมีการใช้ยาสมุนไพร การนำส่วนต่างๆของสัตว์มารักษา การใช้คาถาควบคู่กับการใช้สมุนไพรหรือการใช้คาถาเพียงอย่างเดียว วิธีต่อไปนี่คือบัตรประชาชนที่น้องๆทุกคนมีกันแล้วใช่ไหมคะ เมื่อน้องๆไม่สบาย สามารถมารักษาที่โรงพยาบาลได้ การรักษาโดยวิธีสมัยใหม่ มีเครื่องมือทางการแพทย์ ยารักษาโรค ผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์ บริการของโรงพยาบาล เช่นรถโรงพยาบาล เป็นต้น เมื่อเรามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ก็จะทำให้เราได้ใช้ชีวิตกับคนที่เรารัก ได้อย่างมีความสุขและยาวนานยิ่งขึ้น ดังนั้นพี่ๆจึงอยากให้น้องๆได้เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาล เพื่อที่จะมีสุขภาพร่างกายที่ดี